ตอนแรกผมก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่า เพราะผมก็ไม่ได้เคยทำงานเกี่ยวกับการผู้จัดการมาก่อน
งั้นตอนที่เราได้มาเป็นผู้จัดการแล้วอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ที่กดดันที่สุดตั้งแต่ตอนรับตำแหน่ง
ทำงานกับคนครับ ผมเคยคิดที่จะเลิกเดินงานสายนี้เลย ผมได้ออกไปขับ Grab เลย ยังต้องเรียนรู้มากขึ้นกว่านี้ครับ ด้วยการจัดการร้าน การดูแล การบริหาร การควบคุมลูกน้องครับ ผมว่าผมทำได้ดีกว่านี้อีกครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
ผมวีระพลจำพจน์นะครับ หรือโด้ครับ
คุณโดซึ่งคุณโดทำตำแหน่งอะไรอยู่ตอนนี้ฮะ
ตอนนี้เป็นผู้จัดการร้านครับ
ดูภาพรวมของร้านทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆตอนนี้คุณโดทำงานอยู่ที่ไหนเอ่ย
Ralph House ครับ
Ralph House ซึ่งตัวนี้เป็นร้านประเภทไหนฮะ
ใช่ครับ เป็นร้านเหล้าครับ แล้วมีอาหารด้วยครับเป็นพวกอาหารตามสั่งครับ
เอ่ย
แต่เป็นพวกแนวฟิวชั่นครับ เอาอาหารตามสั่งมาเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับ
ปกติมันเปิดประมาณกี่โมงอะพี่
วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสเปิด 5 โมงเย็นถึงตี 1ครับ ศุกร์เสาร์จะเปิด 4 โมงเย็นถึงตี 2ครับ
คุณโดอยู่ที่ Ralph House เนี่ยก็คือตำแหน่งผู้จัดการตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าครับ
ตอนมาสมัครเป็นตอนแรกเป็นหัวหน้าครัวครับ
คนที่เขาเป็นเชฟเดิมๆเขายอมรับได้เหรอฮะ
อ๋อ ผมมาเป็นคนแรกของร้านครับ ร้านเพิ่งเปิดครับ
ก็คือเป็นแบบใน day one มาด้วยกันเลยเตรียมข้อมูลมาทุกอย่างแปลว่าสูตรอาหารทั้งหมดคุณโดเป็นคนพัฒนา
อาใช่ครับ อา ใช่ครับ ผมเป็นคนคิดขึ้นมาเองครับในร้านนี้
แปลว่าอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่คนนี้แล้ว
อา ใช่ครับ <chuckles> อา
ซึ่งตอนนี้อร่อยกินได้
โอเคครับ <chuckles>
<laughs> ซึ่งจริงๆแล้ว ที่เราบอกว่าเราทำเป็นหัวหน้าเชฟทำไมเจ้าของร้านเขาถึงกล้ารับเราให้เป็นหัวหน้าเชฟตั้งแต่
อืม
day one
ทางบ้านผมมีกิจการร้านอาหารอยู่แล้วครับ ด้วยที่ผมมีพื้นฐานทางด้านการทำอาหารครับ ผมก็เลยชอบในสายงานนี้ ใช่ครับ
ไปเรียนมา
ไม่ได้เรียนครับ ก็ศึกษาจาก
ฝึกเอา
สื่อออนไลน์ทั่วไปครับ นะครับ แล้วก็มีพื้นฐานจากทางบ้านมานิดหน่อย
ซึ่งตอนนั้นเราก็เลยไปแบบเปิดร้านอาหารของตัวเอง
อา ใช่ครับ ผม
แล้วทำไมไม่ทำต่อ
อืม ด้วยที่ความรู้ของผมมีแค่ทำเป็น ทำอร่อย รู้ว่าต้องทำยังไง แต่ด้วยร้านอาหารร้านหนึ่งไม่ได้มีแค่ความรู้แค่ตรงนั้นครับ มีทั้งระบบหลังบ้าน การจัดการอะไรหลาย ๆ เรื่องที่ต้องทำอีกเยอะครับ ผมก็เลย ไปไม่รอด
ท้อเลยไหมที่จะต้องทำอาหารต่อไป
ท้อครับ ผมเคยคิดที่จะเลิกเดินงานสายนี้เลย ผมได้ออกไปขับ Grab เลย แต่ด้วยที่ผมขับ Grab ก็ไม่ใช่งานที่ผมถนัดครับ ผมก็เลยต้องกลับมาทำงานสายนี้เหมือนเดิม
ใช้คำว่ารักไหม
ใช่ครับ น่าประมาณนั้นครับ <chuckles>
ไม่ใช่งานที่รักแต่เรารู้สึกว่าเรารักในการทำอาหาร
อา ใช่ครับ
ก็เลยว่าไปหาสมัคร ตัวเชฟซึ่งณตอนนั้นปุ๊บพอเรา
ครับผม
move ไปอยู่ที่ร้านนั้นเราก็เลยว่าได้เริ่มทำอาหารแบบจริงๆจังๆ ในส่วนตอนที่เป็นหัวหน้าครัวอยู่ที่ Ralph House นี้แล้วจะต้อง step ไปเป็นผู้จัดการทำไมอยู่ดีไปเป็นผู้จัดการได้
ผมเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็ว ทำก่อนคิดทีหลัง มันก็เลยมีข้อผิดพลาดบ้างพี่เขาก็เลยนี่แหละครับเป็นคำสอนของเขาให้ผมมีสติคิดก่อนค่อยทำไม่ให้ทำแล้ว คิดทีหลังมันก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดบ้างครับ การที่เราทำเร็วทำไวแต่ทำผิดอันนั้นมันจะทำให้เราช้าครับแต่ถ้าเกิดว่าเราช้าลงหน่อยแต่ทำถูกอันนั้นจะไวกว่าครับ
แล้วหน้าที่ที่เราทำอยู่ในฐานะผู้จัดการณปัจจุบันที่ Ralph House นี่โดมีหน้าที่อะไรบ้างฮะ
ในผู้จัดการผมก็มีดูแลจัดการร้านแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับแบ่งงานน้องๆดูความเรียบร้อยของร้านครับสั่งของเช็คของดูสต็อกงานทั่วไปประมาณนี้ครับ
พูดง่ายๆก็คือมันก็จะมีงานของ Head Chef เหมือนเดิม
อ่าใช่ครับ
แล้วก็จะมีงานของ HR จัดการพนักงานมาด้วย
อ่า ใช่ครับ
บัญชีได้ดูไหม
บัญชีไม่ได้ดูครับดูแค่เรื่องการสัมภาษณ์งานดูรับสมัครงานอะไรพวกนี้ด้วยครับ
อ๋อก็คือดูแค่คนของบริการ
อ่าใช่ครับ
เป็นภาพรวมตรงนั้นมากกว่าแล้วเรารู้สึกว่างานนี้มันท้าทายมากขึ้นกว่าเดิมไหม
ท้าทายมากขึ้นกว่าเดิมครับตอนแรกผมก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่าเพราะผมก็ไม่ได้เคยทำงานเกี่ยวกับการผู้จัดการมาก่อนผมก็เลยลองทำดูครับเขาให้มาผมก็ลองทำดูแต่ก็ ทำได้ดีหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ
แต่เราก็เคยผ่านการเป็นเจ้าของร้านมาแล้วนี่
อ่าใช่ครับ
แล้วมันต่างยังไงกับการที่คุณโดมีร้านตัวเองและบริหารร้านตัวเองณตอนนั้นกับตอนนี้เรามาบริหารร้านคนอื่น
อันนั้นผมเป็นเจ้าของเองครับอันนี้ผมเหมือนมาเป็นลูกน้องเขาอีกทีว่าการทำงานของผมพอใจสำหรับเจ้าของร้านหรือเปล่าแต่อันนั้นผมเป็นเจ้าของร้านเองผมพอใจในตัวผมเองครับ
อ๋อผมเข้าใจละนั่นหมายถึงว่าคุณโดบอกว่าณตอนนั้นไม่ว่าเราจะทำดีหรือแย่แค่ไหนเรารู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่ดีแล้วสำหรับเรา
ใช่ครับ
แต่พอเราต้องมาเป็นผู้จัดการร้านร้านหนึ่งแล้วก็เขามีคนที่มานั่งเหมือนตรวจสอบเราเรากลัวว่าเราจะทำได้ไม่ดีพอ
ครับผม ไม่ดีใช่ครับ
อ๋อแต่ก็คำที่ พี่คนหนึ่งที่เขาเคยสอนเราว่าให้เราช้าลงเย็นลงมันช่วยผลักดันให้เราเติบโตไปในส่วนของผู้จัดการได้มากแค่ไหน
ก็คือเอาเป็นภาพรวมเลยเรื่องจากการร้านเลยนะครับ ก็คือการที่เขาให้ผมเย็นลงก็เหมือนกับตอนแรกเลยครับที่ผมเป็นคนคิดเร็วทำเร็วทำก่อนคิดทีหลังเหมือนกันเลยครับผมก็ต้องมาตั้งสติการสั่งงานแบ่งงานให้กับพนักงานผมก็ต้องใจเย็นลงไม่ใช่ว่าสั่งสั่งสั่งมาอย่างเดียวครับ
งั้นตอนที่เราได้มาเป็นผู้จัดการแล้วอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ที่กดดันที่สุดตั้งแต่ตอนรับตำแหน่ง
ทำงานกับคนครับ ด้วยที่ผมต้องดูแลพนักงานที่มีจำนวนเยอะและหุ้นส่วนที่มีหลายคนครับผมเป็นคนกลางที่ต้องสื่อสารระหว่างพนักงานกับหุ้นส่วนครับผมก็เลยต้อง ทำความเข้าใจกับทั้งตัวพนักงานทั้งตัวหุ้นส่วนครับเพื่อที่มาจูนให้เข้ากัน
โดตอนนี้ก็คือเป็นตำแหน่งผู้จัดการแล้วของร้านร้านหนึ่งที่ถือว่าประสบความสำเร็จร้านหนึ่งนะครับก็ถือว่ามีหลายๆคนรู้จัก เราคิดว่านี่มันคือสุดหรือยัง ของการเป็นผู้บริหาร
ยังครับผมยังคิดว่าผมยังไปได้อีกยังต้องเรียนรู้มากขึ้นกว่านี้ครับด้วยการจัดการร้านการดูแลการบริหารการควบคุมลูกน้องครับผมว่าผมทำได้ดีกว่านี้อีกครับ
มันก็เลยเป็นแกลบที่ทำให้เราต้องพัฒนาต่อ
อ่าใช่ครับ
คิดว่าถ้ามันไปถึงสุดแล้วมันมีอะไรต่อได้อีกไหมอะไรคือที่สุดของสิ่งที่คุณโดคิดไว้
ที่สุดของการจัดการบริหารร้านได้ดีแล้วผมก็อยากมีเป็นของตัวเองเล็กๆหนึ่งร้าน
ก็คือกลับไปตามฝันแรกที่เราเคยทำไว้
ใช่ครับ ใช่ครับอยากตามฝันตัวเองให้เป็นจริงครับที่เคยเปิดไว้แล้วไม่ประสบความสำเร็จ
บอกน้องๆหน่อยแล้วกันว่าถ้าคุณอยากจะพัฒนาตัวเองไปถึงจุดจากจุดที่ต่อให้คุณอาจจะไปสร้างธุรกิจเองได้แต่คุณก็ยังต้องไปเริ่มต้นใหม่เป็นแค่เชฟคนหนึ่งเราใช้แนวคิดอะไรในการพัฒนาตัวเอง
พยายามเรียนรู้ครับเปิดรับให้มากที่สุดครับอย่าเป็นน้ำเต็มแก้วครับเปิดโลกให้กว้างครับ ฟังจากคำสอนทุกคนครับ